ทุกท่านพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ จะนำสายตาทุกท่านไปพบกับผู้สร้างสรรค์ชุดการแสดงทั้ง4ชุดและนักแสดงทั้งหมดนะคะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะต้อนรับผู้สร้างสรรค์และก็นักแสดงของเรานะคะ สำหรับชุดที่1นะคะผลงานสร้างสรรค์เชิงอนุรักษ์การแสดงชุดโนราทำบทชมดอกไม้ประจำ 14 จังหวัดภาคใต้ผู้สร้างสรรค์นางสาวจิราพรมะเดื่อนะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงชุดที่1ด้วยนะคะขอเสียงกองเชียร์กรี๊ดดังๆได้เลยนะคะ ชุดที่2นะคะผลงานสร้างสรรค์เชิงอนุรักษ์การแสดงชุดโนราทักษิณผู้สร้างสรรค์นายธนากรชัยมนตรีค่ะ ขอเสียง FC ดังๆนะคะ ชุดที่3นะคะผลงานสร้างสรรค์การแสดงชุดพ่อไอ้หมานางเมียผู้สร้างสรรค์นายปฐพลฤทธิภักดีนางสาวกุลทัศวรรณแก้วขาวค่ะ และการแสดงชุดผลงานสร้างสรรค์ชุดที่4การแสดงชุดพลังศรัทธาตริรวงข้าวผู้สร้างสรรค์นายสิริพงษ์ทองเสนนางสาวชนทิชาอาชาริต ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดที่4ด้วยนะคะ และนี่คือผู้สร้างสรรค์และนักแสดงทั้ง4ชุดขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับการนำเสนอศิลปะการแสดงนิพนธ์ครั้งที่15วิชาเอกโนราประจำปีการศึกษา 2566 ภายใต้หัวข้อรวมศาสตร์ศิลป์ดินแดนใต้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะในส่วนของ backstage นะคะขอเสียงปรบมือกับ backstage ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณนักดนตรีค่ะ นี่ backstage นะคะ แล้วต้องขอขอบคุณในส่วนของฝ่ายแสงและเสียงค่ะ และที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณบริษัทคอเทียปาเตะนะคะ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้สร้างสรรค์อีกสักหนึ่งครั้งค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะให้ท่านคณะกรรมการได้คอมเมนต์นะคะจากใครขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีของเรานะคะรวมถึงท่านคณาจารย์คณะศิลปใจนะคะสำหรับการนำเสนอผลงานนะคะเขาเรียกว่าเป็นผลงานจบก็ว่าได้นะคะก่อนจะทำเป็นรูปเล่มในส่วนของศิลปะการแสดงนิพนธ์นะคะครั้งที่15เชิญคณะกรรมการด้วยนะคะทั้ง5ท่านนะคะตอนนี้ท่านกำลังเดินทางมายังเวทีนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่มา เป็นสักขีพยานในวันนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะรวมถึงท่านคณะกรรมการวันนี้ท่านสละเวลามีค่านะคะมา ร่วมกันตัดสินนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับผู้สร้างสรรค์ทั้ง4ชุดการแสดงค่ะ วันนี้นะคะการแสดงผลงานสร้างสรรค์มี4ชุดด้วยกันนะคะประกอบไปด้วยชุดที่1นะคะผลงานสร้างสรรค์เชิงอนุรักษ์การแสดงชุดโนราทำบทชมดอกไม้ประจำ14จังหวัดค่ะ ชุดที่2นะคะผลงานสร้างสรรค์เชิงอนุรักษ์การแสดงชุดโนราทักษิณค่ะแล้วก็ชุดที่3ผลงานสร้างสรรค์การแสดงชุดพ่ออ้ายหมานางเมียนะคะแล้วก็ชุดสุดท้ายชุดที่4นะคะชุดพลังศรัทธากฤษรวงข้าวตามภายใต้หัวข้อรวมศาสตร์ศิลป์ดินแดนใต้นะคะนี่ก็คือผู้สร้างสรรค์นะคะแล้วก็นักแสดงทุกๆท่านรวมถึงคณาจารย์นะคะของคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านบนเวทีอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ มองกล้องนะคะ ให้เก็บภาพเป็นที่ระลึกกันก่อนนะคะแล้วก็ลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวจะได้เชิญคณะกรรมการทั้ง5ท่านให้คำแนะนำแก่ผู้สร้างสรรค์ทั้ง4ชุดการแสดงในวันนี้นะคะ เดี๋ยวใครขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการลงจากเวทีนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของการ คอมเมนต์แนะนำนะคะ ในส่วนของลำดับถัดไปนะคะให้นักแสดงและก็ผู้สร้างสรรค์นะคะ ยังคงรออยู่บนเวทีนะคะ ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอนะคะผลงานนะคะสร้างสรรค์ของการนำเสนอผลงานศิลปะการแสดงนิพนธ์เอกโนราครั้งที่15ประจำปีพุทธศักราช 2566 ในวันนี้นะคะณหอประชุมปาริชาติมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะซึ่งวันนี้นะคะดิฉันเองเนี่ยเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ด้วยแล้วก็จบเอกโนราด้วยนะคะรุ่นที่7นะคะตอนนี้รุ่นที่15แล้วหลายปีแล้วนะคะแต่ว่ายังคงช่วยในส่วนของงานมหาวิทยาลัยอยู่นะคะเพราะว่าเลือดของฟ้าเทาของเราเข้มข้นนะคะแล้วก็เลือดสีแดงชาติของคณะศิลปกรรมศาสตร์เนี่ยมันยังคงอยู่ในร่างกายนะคะก็วันนี้เดินทางมาจากเกาะพะงันเลยนะคะเพื่อมาช่วยนะคะน้องๆแล้วก็คณะคุณครูนะคะให้ วันนี้สำหรับงานของเรานะคะผู้สร้างสรรค์ของเราทั้ง4ชุดการแสดงนะคะวันนี้